มาค่ะ สวัสดีทุกๆพลังงานที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกๆเวลาของทุกๆท่านนะ คือความสุขนะคะ จงมีสติอยู่กับตัวเอง สติมาปัญญาเกิด ถูกต้องเลยค่ะ เป็นสิ่งที่คำพูดที่ใช้ได้ตลอด มีสติยึดมั่นอยู่กับตัวเอง <coughs> ไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ มีสติอยู่กับตัวเอง แล้วเราก็จะไม่ประมาทในการใช้ชีวิต อยู่ในกรอบของความคิดดีพูดดีทำดีนะคะ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วที่สำคัญอยู่กับปัจจุบันนะคะ อนาคต คือปัจจุบันของเรานี่เองนะคะ แล้วก็อดีตมันผ่านไปแล้วเนาะ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่อดีตความทรงจำที่ดีก็กลับมาเป็นเอามาเป็นพลังใจ ให้เราได้แบบทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีความสุข แล้วที่สำคัญนะคะกำลังใจไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ให้ใครมาให้เรานะ เราสร้างเองได้นะคะ เราสามารถสร้างเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทุกๆคนมีศักยภาพในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเองมากมายล้นพ้นเลย เพียงแต่ว่าบางทีเรามันยังไม่เคยหยิบเอาศักยภาพตัวเองออกมาใช้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่ทำนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกกับเรานะ ขอเสียงนำจากพ่อศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผ่านไพ่เด็กนี้นะคะว่า ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้มีเรื่องราวใดที่ต้องรู้นะคะ โอมนะศิวายะ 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 ขอให้เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ไพ่เป็นแรนดอมนะคะ น้อมรับแต่พลังงานดีนะคะ ไพ่คือการ guideline รู้ก่อนก็ดีกว่านะคะ ดีกว่าไม่รู้อะไรก่อนเลยนะคะ ถือว่าเป็นการ guideline หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะโอเคโหใบแรกมาก็ว้าวเลยโอ้ยมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เดินทางแล้วโอ้โหพลังงานไพ่ดีมากควีนถือเหรียญขึ้นมานี่คือเงินมหาศาลด้วยมหาเศรษฐีเลยนะคะ การเดินทางของคุณไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหน เดินทางไปดูงาน เดินทางไปพบเจอพันธมิตรใหม่ๆ พบเจอเรื่องราวใหม่ๆ มันจะเป็นการเดินทางที่ทำให้คุณมีความสุขนะ มันฟู การเดินทางครั้งนี้มันทำให้คุณน่ะพบเจอเงินก้อนใหญ่ด้วย เป็นช่องทางหาเงิน โอ้โห อยากบอกว่าพลังงานดีมาก โชคดีมากเลยที่คุณดูคลิปนี้จนจบ พลังงานมหาเศรษฐี การเดินทางของคุณจะนำมาสู่ชีวิตที่ มีความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง มหาเศรษฐีเลยนะคะ แล้วก็เป็น energy บวกด้วย เป็นความสุขมากนะคะ ดูสิ 9 เหรียญน่ะ โอ้โห เห็นไหม ดูภาพข้างใน ผีเสื้อเนี่ยคือการ ผีเสื้อมันหมายถึงชีวิตที่เกิดการเปลี่ยนแปลง การ เป็นเครื่องหมายของการเปลี่ยน ได้เกิดใหม่ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี เห็นไหมคะ รอบล้อมไปด้วยเงิน ผีเสื้อ เขามีความสุขมาก มีความสุขมากๆ ชีวิตคุณกำลังจะก้าวสู่ความสุข การเดินทางของคุณไม่ว่าคุณจะเดินทาง ใกล้ไกลก็แล้วแต่ไปดูงานไปพบเจอมิตรภาพใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ ไปเจอพลังงานบวก จะนำพามาซึ่งเงินทองมากมาย โห คุณจะพบ การเรียนรู้ บางสิ่งบางอย่าง คุณจะพบการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เกิดการเรียนรู้ฝึกฝน ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เป็นการเริ่มต้น มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย ดูจากอันนี้สิ จากการที่คุณเดินทางเนี่ย หรือบางคน อาจจะมีโชคลาภกับรถ พาหนะ หรือบางคนจะได้รถใหม่ มันตีได้หลายอย่างนะคะ เพราะไพ่เป็นพลังงานรวม พลังงานดีมากๆ พลังงาน มหาเศรษฐี ใบแรกขึ้นมาเลย พลังงานมหาเศรษฐีนะคะควีนถือเหรียญ การเดินทางหลายๆพลังงานอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น การเดินทางจะทำให้คุณน่ะมีชีวิตที่แบบฟูอ่ะโห การเดินทางครั้งนี้อ่ะคุณจะพบเจอการเปลี่ยนแปลงของชีวิตตัวเอง เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีด้วยนะ9เหรียญเนี่ยโหเงินมหาศาลเลย มันจะเข้าสู่เงินทั้งนั้นนะคุณ9เหรียญ1เหรียญเป็น10เหรียญน่ะแล้วยังมี6เหรียญ6เหรียญนี่คือการที่คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่กับ คุณจะได้เจอการช่วยเหลือ support กับ ผู้ที่หวังดีหรือคุณจะเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ที่ดี เป็นผู้รับโอกาสดีๆแล้วส่งต่อโอกาสดีๆ เป็นผู้รับ ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ดีมาแล้วคุณก็ส่งต่อถ่ายทอดวิชาความรู้ของคุณต่อไปคุณจะเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้แล้วคุณก็จะมีการ คุณจะได้รับการ support ช่วยเหลือในหลายๆด้านของชีวิตคุณเลยแน่นอนชีวิตคุณจะ ไปในทางที่ดีกำลังมุ่งมั่นฝ่าฟันเริ่มต้นมันเป็นการเริ่มต้น ทิศทางใหม่ เห็นไหมผีเสื้อที่อาจารย์บอกเนี่ย ลายล้อมไปด้วยความสุขเงินมหาศาล หนึ่งเหรียญมาบอกแล้วว่าพลังงานคือน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะน้อมรับพลังงานดี พลังงานแห่งความมั่งคั่งความสำเร็จสมหวังการเดินทางของคุณไม่ว่าจะเดินทางไปเรียนรู้ เรียนทางไปพบเจอมิตรภาพใหม่ๆเดินทางไปเอาพลังงานบวกใหม่ๆเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆ ไปรับพลังงานใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอไม่เคยรู้จัก ไปเจอ หรือจะบางคนไปเริ่มต้นกิจการใหม่ๆไปสถานที่ใหม่ๆไป อยู่บริษัทใหม่ที่ใหม่ มันดีมาก จะมีการช่วยเหลือ support เป็นการเริ่มต้นที่ดีสุดๆเลยนำพามาซึ่งชีวิตที่ fulfill สุดๆเงินทองมากมายมหาศาลกำลังหลั่งไหลมาหาคุณแค่ใบแรกก็ปังแล้วค่ะนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะน้อมรับพลังงานความมั่งคั่งความสำเร็จการเดินทางที่ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆมิตรภาพที่ดีคนดีๆ ความสำเร็จใหม่ๆหรือบางคนอาจได้โชคลาภ ทางไกลบางคนอาจได้โชคลาภทางไกลนะได้รับโชคลาภทางไกลหรือบางคนอาจได้กำลังจะออกรถใหม่ยื่นเรื่องรถแล้วได้อะไรแบบนี้มีโชคลาภจาก รถยนต์ที่ใช้อยู่นะคะบางคน สัมผัสได้ว่ามีโชคลาภจากทางไกลด้วยนะคะแล้วก็บางคนการเดินทางของคุณเดินทางไปอย่างที่บอกอ่ะ คุณจะได้รับมิตรภาพที่ดีการเรียนรู้ใหม่วิสัยทัศน์ใหม่ๆเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆดีมากๆอ่ะเรียกว่าดีมากๆน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะพลังงานที่แบบ อุ๊ยขอโทษ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยโอ้โห เริ่มต้นได้ดีมากจริงๆพลังงานที่เนี่ย เด็กถือไม้กับเด็กถือดาบเป็นการเริ่มต้นที่ คุณสำเร็จแน่นอน เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะคะ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเบื้องต้นกับความสัมพันธ์เบื้องต้นกับงานใหม่ๆเริ่มต้นเรียนรู้กับโลกใหม่ๆ แล้วนำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เกิดมีการเดินทางเกิดขึ้นอ่ะใกล้ไกลก็เป็นการเดินทางนี่แหละแต่ว่าเดินทางแล้วดีมากเดินทางแล้วดีมากชีวิตดีมากน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะอาจารย์ขอน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปด้วยเพราะว่าพลังงานดีทั้งหมดไม่มีพลังงานใดที่เป็น toxic เลย เป็นพลังงานดีทั้งหมดยินดีกับทุกท่านที่โชคดีผ่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้วน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะขอให้ทุกคน แค่เรามีสติเราก็จะเกิดปัญญาเราจะไม่มีใครในโลกใบนี้หลอกเราได้นะถ้าเรามีสติกับตัวเองเราใช้ปัญญาของเราไปเรียนรู้ไปดูไปเห็นด้วยตานะอย่าให้ใครมาหลอกเราเพราะโลกทุกวันนี้เนาะโอ้โหมันเยอะแยะมากมายเราต้องมีสติตื่นรู้นะแล้วเราจะดูคนออกอ่านคนเป็นนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสมหวังในทุกด้านของชีวิตที่ลงมือทำการเดินทางก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็พบเจอแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆ Energy บวกบวกบวกนะคะรับเรื่องราวดีๆนี้ไปค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะ